สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่บริษัท เจ เอ เอส Hydraulic จำกัดนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอสินค้าเครื่องถ่วงล้อรุ่น หกสิบ ซี เอส ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะพบกับพี่ช่างนะคะ เพื่อสาธิตวิธีการใช้งานนะคะ
อันนี้อุปกรณ์ก็จะมี สปริงนะครับค้อนตัวล็อกอะแดปเตอร์สี่อันนะครับแล้วก็ตัวเสริมนะครับตัวเครื่องนะครับหน้าจอนะครับก็จะแสดงผลประมาณนี้เลยครับมีหมวดบอกนะครับ
ค่ะ
ระยะห่างนะครับหน้ากว้างความโตนะครับเปิดเครื่องครับ
ค่ะ นี่เราจะเปิดเครื่องนะคะ
แล้วก็ปุ่มนะครับหน้าปุ่มกดตรงนี้นะครับก็จะมี ขึ้นลงตามค่า A ขึ้นลงค่า B นะครับ
ค่ะ
ค่า D ขึ้นลงก็คือตั้งค่าบวกลบอย่างนี้ครับ
ค่ะ
C ก็ลบค่านะครับ ก็คือเคลียร์อย่างนี้ครับ ส่วน T เนี่ยก็จะเป็นพวกตั้งค่าอีกทีนึงครับ F นี่จะเป็นพวกอ่าหมวดที่ว่า ถ่วงจุดเดียวครับตัวนี้
ค่ะ
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหน่วยนะครับสลับหน่วยหน่วยนิ้วกับหน่วย
หน่วย ค่ะ มิล
หน่วยมิลหน่วยเซนนะครับ
ค่ะ
ครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้อารูตัวนี้ก็จะเป็นการเลื่อนหมวกเลื่อนหมวดนะครับ
ปรับใช่ไหมคะ
ใช่ครับปรับก็คือกดเขาก็จะเรียงไปเรื่อยๆจนหายไปเอ่อจน
ค่ะ
วนวนหายไปกลับขึ้นมาใหม่อย่างนี้ครับเรียงไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ส่วนตัวนี้ก็จะตั้งค่าเครื่องนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ค่ากำเสร็จ ส่วน stop เนี่ยก็คือเครื่องเขา run เองนะครับหยุดเองเราไม่ต้องกดเลยครับ
ค่ะ
ส่วนสตาร์ทเนี่ยจะมีสองปุ่มนะครับ เอาไว้สำหรับอนาคตเราปิดฝาแล้วเครื่องไม่ทำงานอย่างนี้ครับเซ็นเซอร์ด้านหลังเสียแต่ว่า เราก็จะกดสตาร์ทเพื่อจะให้เครื่องทำงานถ่วงล้อเหมือนเดิมได้ครับก็จะ
ค่ะ
ทำเสริมมาให้สองตัวเลยครับ
ค่ะ
จะมีสวิตช์เปิดปิดอยู่ข้างเครื่องนะครับ
ค่ะ
เราใส่ล้อเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาตั้งค่านะครับ
ค่ะ
ค่า A ตัวนี้นะครับเขาก็จะบอกว่าระยะห่างตัวนี้ เราก็จะดึงนะครับชนขอบสัน ตรงนี้ครับเราก็จะดู
นี่
ตรงนี้ประมาณห้าครึ่งครับ
ค่ะ
ห้าครึ่งแล้วก็จะใส่ไป ห้าจุดห้าครับห้าครึ่ง
อ่าค่ะ
ส่วนอันที่สองค่า B นะครับอันนี้จะเป็นหน้ากว้างนะครับ เราก็จะวัดหน้ากว้างตรงนี้ ด้านในนะครับเราก็จะดูตรงนี้นะครับอันนี้ได้แปดครึ่งนะครับ
อืม
หน้ากว้างแปดครึ่ง
ค่ะ
แปดจุดห้าครับในนี้ก็จะเป็นความโตของขอบ ตัวนี้ขอบสิบเจ็ดนะครับ
ค่ะ
เราก็จะใส่ค่า D ออกไป สิบเจ็ดจุดศูนย์ ครับผม เสร็จแล้วเราก็จะมาเลือกหมวดนะครับ หมวดพวกนี้ก็จะมีตามรูปเลยนะครับ
ค่ะ
หมวดแรก standard จะเป็นตอกนอกตอกในนะครับ ตรงนี้ เปลี่ยนหมวดเราก็จะกดอารูตัวนี้นะครับ ตัวบนกดทีนึงครับ อันนี้จะเป็นการถ่วงจุดเดียวนะครับ ตัวนี้
ค่ะ
ก็คืออย่างเช่นพวกล้อมอเตอร์ไซค์หรือว่าล้อรถยนต์บางรุ่นบางบางรายอย่างนี้ครับ จะถ่วงจุดเดียวก็จะใช้หมวดนี้
ค่ะ
ครับแล้วก็จะกดมาอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นแปะนอกแปะในนะครับ กดมาอีก อันนี้จะเป็นตอกในครับกับแปะประมาณกลางครับ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแปะในกับแปะกลางนะครับ เหมือนกันครับ
ค่ะ
อันนี้ อันนี้เราจะเลือกเป็นหมวดนี้ครับ
ค่ะ
อารูหนึ่งครับ เสร็จเราก็ปิดฝาครับ
อ่า ปิดฝา ตัวนี้จะเป็นรุ่นมีฝานะคะ อ๋อ อันนี้ถ้าเราปิดฝาเครื่องจะทำงานใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อัตโนมัติเลยครับ auto auto เลขขึ้นเราก็เปิดฝาได้นะครับ ส่วนตัวด้านล่างนี้นะครับ จะเป็น ตัวเบรกเราแปะให้เราเหยียบไว้ไม่ให้ล้อเคลื่อนอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
อย่างตอนนี้ก็ด้านในสิบห้านะครับ ด้านนอกสี่สิบ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะแปะ ด้านนอกก่อนแล้วกันนะครับ อย่างนี้ปุ๊บไฟเต็มห้าดวงเราเหยียบไว้ครับ
ค่ะ
ส่วนตะกั่วแปะพวกเนี้ย เราก็ ค่าเขาบอกว่าเป็นสี่สิบใช่ไหมครับ เราก็จะนับ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ นับให้ได้ค่า ค่าตามที่เครื่องบอกครับ
ค่ะ
ส่วนวิธีการแปะเนี่ย เราก็จะเล็งจากกลางแกนเป็นหลักนะครับ ไฟเต็มห้าดวง ประมาณนี้เราก็ทำสัญลักษณ์มาร์กไว้ประมาณตรงกลางอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จะต้องทำความสะอาด ผิวล้อนะครับ เพื่อให้กาวเนี่ยติดอยู่ นี่ครับ เราก็หมุนมาหาตำแหน่งอีกทีนึงนะครับ อ่าไฟเต็มแล้วนะครับห้าดวงปึ๊บ อันฝั่งฝั่งนี้ก็ได้ครับ ฝั่งนี้ก็จะเห็นอยู่ นี่ครับ นี่จะแปะประมาณนี้เลย นี่ครับ
อ๋อค่ะ
ครับ แล้วสี่สิบนะครับ ฝั่งนั้นอีกฝั่งหนึ่งสิบห้านะครับ
ค่ะ
หาไฟก่อน
ต้องให้ไฟครบห้าดวงใช่ไหมคะช่าง
ใช่ครับ เป็นเป็นจุดเป็นจุดที่เครื่องอยากให้เราถ่วงครับ ให้เราแปะหรือว่าตอกครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดเราแปะหรือเราตอกไม่ตรงกับจุดเต็มห้าดวงค่าก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกครับ เรียบร้อยครับฝั่งนี้สิบห้า
นี้นะคะ ค่ะ
นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บก็ หมุนล้อ
ฝา
ปิดฝาเหมือนเดิมครับ
ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เอาค่ะ
เรียบร้อยครับ
อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
นะครับ ก็จะขึ้นเสร็จก็จะศูนย์ศูนย์แบบนี้นะครับ
นี่
อ่าอย่างที่บอกนะครับ ก็จะมีค่ากรัมเศษเนี่ยนะครับ น้อยกว่ามากกว่านะครับ เครื่องหมายนะครับ
ค่ะ
ห้า จี ก็คือห้ากรัมนี้ครับ เราก็กดค้างเช็คได้อย่างนี้ครับเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะขึ้นเป็นแค่เศษกรัมมาให้เราดูครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ตัวนี้เวลาถ่วงเสร็จแล้วก็อย่างที่บอกครับ ล้อเวลาเอาออกเราห้ามบีบนะครับ คลายคลายให้หลวมก่อนนะครับ
เราค่อยเอาออกใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วค่อยบีบดึงออกนี้นะครับ
ค่ะ โอเค
นี่ครับ
วิธีการรักษาค่ะช่าง
วิธีการรักษาใช่ไหมครับ ก็ทำความสะอาด ตาม หน้าจอพวกนี้ครับ แล้วก็พวกแผงด้านบนแค่นี้ครับ
ค่ะ
ทีเนี้ยผมจะสอนวิธีการ calibrate เครื่องด้วยครับ
ค่ะ
สมมติว่าเครื่องเนี่ยเราใช้ไปสักประมาณปีนึงแล้วหรือปีสองปีอย่างเงี้ย รู้สึกว่าเครื่องเนี่ยค่ามันเพี้ยนไปจากที่เราเคยถ่วงอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เราก็จะต้องทำการ calibrate เครื่องนะครับ เราจะต้องใช้กระทะเปล่านะครับ กระทะเปล่าเป็นกระทะเหล็กนะครับ
ค่ะ
ขนาดเท่าไหร่ก็ได้ครับ แต่ถ้าเป็นกระทะใหม่จะดีมากครับ
อืมค่ะ
เราก็จะใส่เข้าไปนะครับ ใส่ตัวรอง
แล้วก็ตัวตัวตัวรอง
ใช่ ก็คือใส่เหมือนเราถ่วงล้อเลยครับ
ถ่วงล้อเลย
ใช่ครับ ตะกั่วหนึ่งร้อยกรัมเนี่ย เราจะแถมไปให้กับทุกเครื่องอยู่แล้วนะครับ อยู่ในถุงคู่มือ ตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ก็คือตัวนี้จะเป็นตะกั่วหนึ่งร้อยกรัมสำหรับต่อกระทะ
ค่ะ
นะครับ เราจะใช้ตัวนี้สำหรับการ calibrate เปิดเครื่องครับ
ปึ๊บ
รุ่นนี้นะครับ การ calibrate เนี่ยเราจะกด C กับ F นะครับ พร้อมกัน
ค่ะ
พอกดพร้อมกันเนี่ยปุ๊บ มันจะขึ้นว่า calibrate สองฝั่งนะครับ
ค่ะ
แล้วตรงนี้จะเป็นไฟห้าดวงเนี่ยจะกระพริบ กระพริบทั้งสองฝั่งนะครับ
อืมค่ะ
เรารอให้ไฟหยุดค้างก่อน เราถึงจะปล่อยมือนะครับ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวจะกดพร้อมกัน อย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ อ่า พอไฟหยุดค้างปุ๊บเราปล่อยมือ
อ่า อ๋อ
นะครับ นี่คือการ calibrate
ค่ะ
นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บปิดฝาเลยครับ ให้เขาเซตค่าเลย
อืม
อ่ะ ตัวเลขขึ้นมานะครับปุ๊บเขาจะขึ้นมาฝั่งหนึ่งก่อนนะครับหนึ่งร้อยกรัม
ค่ะ
นะครับ ตัวนี้หนึ่งร้อยกรัม ไฟมีเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเหมือนถ่วงล้อเลยครับ หมุนไปเลยครับ ไฟไฟเต็มห้าดวง
ค่ะ อ๋อค่ะ
แบบนี้ นี่ครับ แล้วเราก็จะใช้ตะกั่วหนึ่งร้อยตอก
ต่อเข้าไป
ตอกลงไปให้กลางแกนเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ปึ๊บ ปิดฝาเหมือนเดิมครับ อ่ะปึ๊บทีนี้เขาก็จะสลับมา
อีกข้างหนึ่ง
อีกฝั่งหนึ่งเลยครับ เมื่อกี้เราฝั่งขวาไปแล้วนี้มาฝั่งซ้ายนะครับ
ค่ะ
เราก็จะแกะตะกั่วของฝั่งนี้ที่เราตอกไปก่อนออกครับ แล้วเราก็หมุนหาไฟเหมือนเดิมครับ ห้าดวงนะครับ
ค่ะ
ตอกกลางแกนเหมือนเดิม
อืม
เสร็จแล้วก็ปิดฝา
ค่ะ
ปึ๊บครับ หน้าจอเขาจะขึ้นว่า calibrate จบนะครับ in เรียบร้อยครับอันนี้คือเป็นการเสร็จสิ้นการ
ค่ะ
calibrate เครื่องนะครับ หลังจากทำแบบนี้เสร็จปุ๊บเราปิดเครื่องทิ้งไว้สักห้านาทีถึงสิบนาที
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วเราค่อยเปิดเครื่องทำการถ่วงล้ออีกรอบหนึ่งครับ
วันนี้ก็มีเท่านี้เนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องถ่วงล้อนะคะ รุ่น หกสิบ ซี เอส นะคะ รุ่นนี้จะเป็นมีฝาครอบนะคะ มีจอแยกนะคะ ถ่วงน้ำหนักได้ เจ็ดสิบ กิโลกรัมนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางของล้อยางนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพัน นะคะ แล้วก็ส่วนขอบแม็กนะคะ อยู่ที่ สิบถึงยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ ความกว้างของล้อนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดหก นิ้วนะคะ ระบบไฟ สองร้อยยี่สิบ นะคะ กำลังมอเตอร์อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ น้ำหนักโดยเฉลี่ยนะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลนะคะ มีสองสีให้ลูกค้าเลือกนะคะ จะมีสีแดงแล้วก็น้ำเงินนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสินค้าของเรานะคะ สามารถเลือกซื้อเลือกชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ เอ เอส เก้าเก้าเก้า ดอท คอม นะคะ จะมีพี่เซลล์คอยให้คำปรึกษาพร้อมให้บริการลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ